คนวันนี้เราจะมาปฐมพยาบาลคนกันเอาเอาอันนี้มาสักหน่อย อ่ะอันอันนี้เป็นผู้ป่วยคนไข้นะ มาดูกันว่าวิธีไหนจะรักษาได้ดีที่สุดอืมเอาแขนขาดไปด้วยดิ แขนขาดเออ โอ้โห <laughs> น่าน่าจะรักษาไม่ได้แล้วสภาพเนี้ยเราอย่างแรกเราเราต้องดูเอ่มชีพจรเขาก่อนว่ารอดอยู่หรือเปล่า เขาน่าจะรอดอยู่นะ ดูยังไงวะอ๋อโอ้โห ไม่รอด อือหือ โอเค เราต้องต้องทำอย่างนี้กับเขาก่อน เราต้องเอาตรงนี้ไป เออ มันของไม่พอแบบหนึ่ง <laughs> ไปเบิกของเพิ่มก่อนอะฮึบอะฮึบอะฮึบ อันนี้คือตัวเชื่อมต่อแขน แขนกับขาให้เท่ากันนะฮึบฮึบฮึบโอ้โหโอ้โห แล้วก็เอาอันนี้ไปเชื่อมต่อกันฮึบเอา เออ ได้แล้วทุกคน เย่หลังจากนั้นเราก็จะโอ้ย เอามานี่ เอ้ย อย่าติด อย่าติดหมอ เดี๋ยวหมอติดยาปึ๊บเอ้ยให้มันติดติดหน่อยดิ ติดติดเอ่มอย่างนี้ เออ ก็อย่างนี้ ได้ละเฮ้ยยังไม่ได้แป๊บนึงเฮ้ยโอ้ยช็อตคนไข้ โอ้โห คน คนไข้ตื่นเฮ้ยคน คนไข้ คนไข้เป็นบ้าหรือเปล่า เรา เรา เราต้องดัดสันหลังคนไข้ก่อนไหมฮะ โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าทำแบบนี้ โอ้ ไม่ เอาแล้วหมอตาย คนไข้ระเบิดตัวเอง เฮ้ย อย่าเพิ่งตาย เรา อย่างแรก ไอ้หมออย่าเพิ่งตายดิ เออ อย่างแรกเราต้องทำให้ศพ ศพแบบ ศพไม่เน่าอ่ะนะ ทำไงวะ ศพไม่เน่าอืมไอจอย ไม่ใช่ อันนี้ทำให้ศพไม่เน่านะปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยวขยับ เดี๋ยวขยับตัวไม่ได้ อ่าอ่าหมอ หมอ ไอ ไอหมอมานี่ดิ ไอหมอ โอ๊ย ติดเท้าหมอ อ่า แล้วก็ฉีดตีน ฉีดตีนไปเลยอ่ะปึ๊บ มา รักษาใหม่ รักษาได้ไหมเนี่ยเออปึ๊บ โอ๊ย โอ๊ย หมอ หมอ โอ๊ย ไม่ หมอเป็นอะไรเนี่ย โอ๊ย เหนื่อยใจกับหมอว่ะ หมอจะรักษาคนไข้ แต่รักษาไม่ได้ เป็นบ้าอะไรวะฮะ หมอภาษาอะไร หมอภาษา ภาษาอังกฤษ โอเค เฮ้ย ได้แล้ว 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 โอ้ คนไข้เป็น มีชีวิตเป็นปกติแล้ว เย้ รักษาได้แล้วอืมแต่ถ้าคนไข้ คนไข้เป็นไง คน <laughs> คนไข้เป็นโครงกระดูกจะรักษาได้ไหม โครงกระดูกอยู่ไหนวะ เอสิอันนี้ไป จะรักษาได้ไหมมาดูกัน อย่างแรกเราต้อง ต้องทำงี้ ถ้า ถ้ารอดได้นะ ผีหลอกวิญญาณหลอน ฉันจะ อ๋อ ยังไง ทำงี้ แล้วก็งี้ เออ แต่ยัง ยังไม่ได้เหรอ เร็ว รักษา เออฮือ อ้าว เฮ้ย เป็นอะไรป่ะในคนไข้ <laughs> คน คนไข้รักษาไม่ได้ ชิปแล้วเรา เราต้อง ต้องทำงี้ เอา เอาสำลีมาแปะทั่วตัว จะได้เหมือนมีผิวหนัง ผิวหนัง เออ แบบนี้แหละ คนไข้จะรักษาได้ไหมเนี่ย สัก สักวันหนึ่งเราจะรักษาคนไข้ที่เป็นโครงกระดูกได้ เผื่อผู้เสียชีวิต <laughs> จะชุบยังไงวะฮะ ฮึบ อะฮึบ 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 ฮึบ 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 โอ้โห คน คนไข้อย่าเพิ่งตาย เอ้ย คนไข้น่าเกลียด คุณพ่อน่าเกลียดช่วยผมด้วย ผี ผีหลอกวิญญาณหลอน เออ แล้วก็อันนี้ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ย ทำไมมันยังรักษาไม่เต็มที่ อ้า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ คน คนไข้มันจะไปเอาหมอแล้วน่ะ เมื่อไหร่จะรักษาได้วะเนี่ย เอา เราต้องเติมสำลีไปอีก สำลี สำลีเต็มเลย เออ เออ เมื่อไหร่จะทุบได้วะเนี่ย อืม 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 โห สำลีเต็ม รักษาคนไข้ยังไง รักษาคนไข้ที่เป็นกระดูกยังไง ให้เป็นแบบนี้ หืม นี่คือสูตรทริคที่ดีที่สุดแล้ว นี่หมอ หมอทั้งประเทศควรเอาไปใช้ เหลือแต่กระดูกไม่มีอวัยวะ ก็ต้องเอาอันนี้ไปแทนที่ เป็นไงโคตรเทสดี เทสดีจัด แล้วก็ช็อตไฟฟ้า มา มาดูกันว่าจะได้ไหม จังหวะวินาทีลุ้นว่าจะช่วยไอ้นี่ได้ไหม มา ดูดิ ก็ไปไปจี้ที่หัว ไปจี้ที่หัว ไป ฮือ ตัวคนไข้ยังไม่ยังไม่เกพอวะฮะ เก้าเก้า คนไข้ มา รับแรงกระแทก อะฮือ เออ คนไข้ คนไข้ เอ้ย คนไข้ โอ้ ถ้าไม่ฉีดยาคือไม่หายนะ เฮ้ยคน เอาเอามาอีกดิ คน คนไข้ไม่ไหวแล้วเนี่ย คนไข้ คนไข้เป็นมะเร็งปอด วิธีรักษาคนไข้ ทำยังไงให้เป็นแบบนี้ คนไข้กลายเป็นไส้เดือนไปแล้ว ปึ๊บ เก้าเก้าเก้าไปเลย ให้มันรู้ไป ถ้าไม่ตื่นคือเองตาย ถ้าไม่ตายคือเองตื่น อ่ะเฮ้ย ไป เฮ้ยอะไร เออ คนไข้ ไอ้คน คนไข้ คนไข้ยังไม่ฟื้น เอาคนไข้ไปไหนโว้โห คนไข้ตายนี่ ชุบไม่ตื่น อืม ไม่นะ ไอ้คนไข้น่าเกลียด แล้วหัวมันไปไหนวะฮะ โอ้โห คนไข้หัวหายอีกไอ้ตู่เอ้ย <laughs> ไม่ควร ไม่ควรรักษาคนไข้ด้วยพลังงานไฟฟ้าแรงสูง เอ้า เฮ้ย โอ้ my god คนไข้ฟื้นขึ้นมาแล้ว อ๋อ ถ้าไม่ใช้เข็มฉีดยานี่ <laughs> ยารักษาได้ทุกอย่างฮะ ยกเว้นใจเธอ โอ้ย ไอเกมเก๋ ต่อไปเคส เคสต่อไปถ้าคนไข้เป็นอย่างนี้ คนไข้จะทำไง เอ้ย ไม่ใช่ หมอจะทำอย่างไร เออคือตัวย้อย ตัวย้อยมาก แล้วก็เป็นไวรัสด้วย จะรักษาไง ฮึอ้าว อ้าว ไม่ย้อยวะ นี่ เออ คนไข้เป็นพิษอย่างหนัก หมอ หมอแบบเชี่ยวชาญมาก อย่างแรกนะ เราต้องทำให้คนไข้มีกระดูกก่อน นี่ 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 มีกระดูกอย่างเออ คนไข้มีกระดูกแล้ว แต่คนไข้จะมากินหมอแทน เฮ้ย อย่าเพิ่งล้มดิ ไอ้คนไข้ ไอ้ ไอ้ไข้คน ไข้ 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 เป็นไข้อะไรมาวะเนี่ย โห โห นี่ไง ยืนได้ละ ยืนได้ละ จากนั้นเราจะ เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ เออ จากนั้นเราจะ เอิ่ม เอา เอาอะไรมาครอบปากนะ ไม่งั้น ไม่งั้นมันไปกัดคนอื่นแล้วมัน มันจะกลายเป็นพิษเว้ย พิษภัยต่อสังคม ปึ๊บ นี่ไง เอ๊ะ ได้ละ <laughs> รักษาคนไข้แบบแบบปลายเหตุหืม ไม่ได้รักษาโรคแค่มารักษาปลายเหตุ คนไข้แบบฉลาด ฉลาดวิกลจริตจัด แล้วเราทำไงต่อวะให้มันคนไข้มันหายนะ เออ งั้นเราทำให้คนไข้หายจากโรคนี้ไปเลยอะ ไม่นะคนไข้ เอาถ้าถ้าเราใช้ไฟฟ้ากระตุ้นมัน จะเป็นอะไรไหม ไม่ลองไม่รู้ไม่รู้ไม่ลอง เออ ไอคนไข้น่าเกลียด ช็อตที่หัวเลย น่ะไอไอคนทำชั่วทำ เออเอาเอาไม่ คนไข้เอ้ยคนไข้อย่าเพิ่งตายเออ หมอเถื่อน โอ้ย เอาว่า เราจะเอาเอาเป็นเคสสุดท้ายละเดี๋ยวเดี๋ยวหมอโดนตำรวจจับ เคสสุดท้ายฮะ เคสสุดท้ายเอาเป็นอะไรดีวะ เคสสุดท้ายนี่เอาเป็น ต้องเป็นอะไรดีวะคิดไม่ออก อืมไอเดียตันแล้วอ่ะ <laughs> ไอเดียตัน เอาว่า คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไปเขาเขาอกหักเว้ยหมอต้องมา <laughs> หมอต้องมาปลอบใจเขาโดยโดยการโดยการทำงี้เว้ย นี่เขาเอาเอาเครื่องล้างสมองอะ เครื่องอะไรไม่รู้แต่มันทำให้หน้าหน้าใสขึ้น คืออะไรวะเนี่ยฮะ Action ทัน คืออะไรไม่รู้อะ เก้าเก้าเก้ามา ทำไมมันไม่ได้วะ สิบ เอ้ย คืออะไรเรางง หมอสรุปหมอยังไม่ได้เอาทำอะไรให้คนไข้เลย rocket rocket อะไรวะ rocket launcher ปลั๊ก อ๋อ แล้วอันนี้อะไรอ่ะมันต้องเอามารวมกับอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ คืออะไรวะฮะ แล้วแล้วเราจะปลอบปลอบคนไข้ยังไงวะ นี่เรา เราต้องบีบสมองคนไข้เว้ย ไม่ ไม่ไม่ให้นึกถึงคนเก่า ฮึบ ฮึบ ทำไมไม่ได้วะฮะเฮ้ยบีบดิ หรือว่าเราต้องเอา โอ๊ยไม่ไม่ทำละ คนไข้ คนไข้อย่าคิดสั้น เออ ทำทำแบบนี้ไปเลย ไอไอคนไอคนไข้น่าเกลียด เออ เขาเขาอกหักอกหักจากการแฟนเลิก อืมจะจะทำไงดีวะ นี่เอา เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้พัด พัดลม พัดลม อันนี้ พัดลม พัดลมนะ พัดลม พัดลม เออ เอ้า <laughs> คน คนไข้ คนไข้ยังไม่ตาย ไอ้ฮะ คนไข้ยังไม่ตายได้ไง เฮ้ย โอ้ ผมแบบ ผมแบบเกเกิน เฮ้ย เบียวอะไรเนี่ย คนไข้ ไอ้ ฮะ คนไข้ยังไม่ตาย ฮะ คน คนไข้หนังเหนียว เหนียวจัด เออไม่อยากเชื่อเลยคนไข้นี่คือ โอ้โห เขา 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 move on จากคนเก่าได้ละ อือหือ แต่กลายแต่ แต่เขากลายเป็นอะไรไม่รู้แทน เฮ้ย หมอ หมอช่วยด้วย หมอแบบหมอเถื่อน หมอรักษาคนเถื่อน หือ โอ้ย bye bye หมอ <laughs> หมอโดนตำรวจจับแน่เออเราฆ่า ฆ่าตัวตายให้หมอก่อน อ่า อันนี้ อืม โอ้ย bye bye ทุกคนฮะ เราไปแล้วหลังจากการรักษาคนไข้อย่างหนัก หมอเถื่อน หมอเถื่อน เอินว่า bye bye ทุกคน แต่เรามาทำหน้าปกกันก่อนดีกว่า เอาไม่ทำละ